เอาละครับก็กลับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม One Piece อีกเช่นเคยนะครับก็อยู่ในโหมด rank นะครับ อีกไม่กี่ดาวก็จะขึ้น rank แกรนด์มาสเตอร์แล้วก็มาดูซิว่าคลิปนี้มันจะแพ้ชนะกี่ตาแล้วกันนะครับก็มั่นใจว่าขึ้นแน่นอนนะครับกูมั่นใจเลยนะครับ โอเคไม่เสียเวลาเริ่มแม่งเลยกันนะครับ เฮ้ยได้อยู่หรือเปล่า เรียบร้อยเสร็จโกดิบนะ มาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยหมัดพี่มันหมัดตรงอะน้องหมัดพี่เร็วที่สุดในโลกแล้ว นี่ไง นี่ ซัดแบบไม่มีอีโก้เลยแล้วกัน แล้วก็หมัดตรงแบบคมๆแล้วก็โดนไง สุดยอดมาก เอา เกือบโดน เกือบโดนโอ้ shit โอ้ my god ออกเลยเหรอวะไอ้สัส มา จอมพลอิตู่หลุดนะ เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ ความรู้สึกส่วนตัว มันรู้มันยังไงไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยชอบอ่ะแต่ว่าที่ผมเล่นก็เพราะว่ามันเท่แค่นั้นแหละมันเท่มาก เท่เหลือเกิน มันเท่จริงๆ <laughs> ไปดูดิ โอ้โห จะหายละ มันพุ่งไกลขนาดนี้เหรอวะรีเบคก้าเนี่ย ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย โอ้โหอะไรอ่ะ What the fuck โอ้จอมพลกูยังไม่ได้ออกโรงเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย จอมพลกู เนี่ย damage โคตรบูดเลยนะ ตอนนั้นตีเนี่ยโคตรบูด บูดชิบหาย มาดิ มาดิ มาเดี๋ยวพี่แชงรับจบเอง บังไข่เรียบร้อย easy มาก โอเคมาดิ warp ไปดิ เอาได้ไงว่า แน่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  โอ้โห อ้าวเรียบร้อย ulti แบบนี้ โอ้ shit เรียบร้อยเอามาว่าแบบนี้ก็โดนสิครับไอ้หนูเอ้ย เรียบร้อยบางใครคมๆไปหนึ่งที นี่แหละจังหวะเผลอของจริงที่แท้จริงที่แท้ตู มามึงได้แค่ไหนวะ เอา เมื่อกี้มันอะไรวะเมื่อกี้ติดคือเฉยเลย มาดิกูอยากโดนล้างว่ะ มา กูเทพเจ้าล้างกูเทพเจ้าล้างมึงแค่ของก๊อปไอ้น้อง มาดิน้ำแข็งใส ทำอะไร เอา พลาดหมดเลย พลาดหมดเลย โอ้โหมันไม่โดดได้ไงเนี่ยแชงดาบมึงก็สั้นเกินไป หมัดมันแค่หมัดกระโปงกระโปงมึง โอ้โห กูละเชื่อ เฮ้ย มันเอา partner ซาโบมาด้วยว่ะลืมเลยนะ ดิใช้ครั้งนี้มึงก็ไม่มีใช้อีกแล้วบอกเลย ไปดิ อันแน่ ฮ่าเรียบร้อย อ้าวมึงไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีทั้ง ulti ทั้ง partner ใส่กูครับบอกเลย อย่าให้โดน เรียบร้อยไม่มี partner แล้วไม่มีตัวช่วยแล้ว ตายห่าตา สับหน้ามาหนึ่งที partner ซาโบมันใช้ได้แค่2 ครั้งแล้วนั้นโดน nerf แล้ว เรียบร้อย ไม่ไปซ้ายหนู แตกหนึ่ง สวยงาม โอเคดาวสุดท้ายนะฮะไม่รู้ว่าจะอาถรรพ์หรือเปล่านะมา ไม่น่าจะ ยากหรอกหรือเปล่าวะ ช่างแม่งเถอะ โอเคก็แบนของผมก็จะแบนพวกนี้นะก็คือตัวที่มันบัฟมานะครับแล้วก็ตัวที่น่ารำคาญนะ น่าจะมีแบนให้สัก5ตัวเนาะ เพราะหลังๆเนี่ยตัวละครโกงๆเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะแบนอะไรนั่นแหละนะ ตัวที่เล่นก็จะเป็นตัวหลักๆก็พวกซาโบเนี่ยแหละซาโบแชงนะ คือลูกรัก ตัวลูกรักของผมจะมี2ตัวนี้เป็นหลักนะคือซาโบกับ แชงนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยรอ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นแล้วเพราะว่ามันโดนน้ำหนักเกินไปนะครับ ซาโบแชงถึงจะโดน nerf ก็ มันยังเล่นได้อะโดยเฉพาะแชงเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าอมตะเลยตอนนี้นะครับ ผมดูทรงเนี่ยอนาคตมันโดน nerf อีกแน่เลยแต่ไม่รู้จะโดน nerf อะไรเนี่ยแต่ผมเดาน่าจะเป็น skill เสริมอะนะ อาจจะไม่ลบล้างอะไรพวกเนี้ยนะครับ ส่วนคุซันก็เล่นเป็นประดับแล้วกันนะครับเพราะว่า มันมี skill แช่แข็งที่ปวดได้ดีอยู่นะครับ มึงเลือกตัวนาจังวะไอเวน โอเคหรือเปล่า ต้องโอเคแล้วล่ะ
襟をつけよう。
เจ๊สวย เมื่อกี้เม้มปากเลยอะแบบมึงกูตั้งใจอยู่อะ มาดิ ไปดิ โอ้โห ดักหน้าด้วยโคตรตึง มาดิไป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 ดิ ไปดิ โอ้โหเรียบร้อย เอาทางมันเลยครับเรียบร้อยตายห่าแน่ ตายห่าตายโหงนะฮะ โอ้โหเรียบร้อย ทำห่าอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแม่ง ผมมันอยู่ในเกมของมันแล้วอะ ตานี้อาจจะแพ้ แม่ง
かってこい。
โอเคได้อยู่ มาแล้วตัวน่ารำคาญ อ้าวไปกินอะไรเอาอยู่นิ่งเฉยเป็นอะไรครับเนี่ย หลุดเหรอ ดีไปน้องส่งคำไม่มีปานีครับ
遅いね。
อุ๊ย เมื่อกี้มันหลบได้ไงอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กูไม่ใช่ละ เมื่อกี้มึงหลบได้ไง ไอ้เป็ดน้อย
遅いね。
เรียบร้อยไม่บู๊ดิ ตายห่า ตายห่าตายโหงแล้วตอนนี้กู มีเตะ
遅いね。
เอ๊ะ อาร์เนอร์มันก็น่าจะหมดละ ผมนับแล้วมันใช้ครบละ3 ครั้ง นับในใจ เรียบร้อย ไม่รู้ไขเป็นไผ่ เรียบร้อยกูหักหลบแบบดิจิตอลโอ้โหย อ้าวอาจจะกลูกูไม่ตายหรอกไอ้น้อง ดูเลือดพี่ด้วยกูเป็นเปิดโปรอ่ะ อะไรอะแต่ อะแต่ อะแต่ เมียติละสวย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  มีอันติ อย่างน้อยก็ต่อเลยได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีอันติ พอจะนี่จะอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อย แข็งไปดิมึง อะไรอะไรมาย่องย่องไอ้กระจอก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไต่แรงนะครับก็ ชนะรวดเลยนะครับ ถือว่าชนะรวดเลยนะครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าพูดคำหยาบอะไรไปเข้าหัวหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ในเกมนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรแล้วกันนะครับโอเคก็ บ๊ายบายครับผม